อรุณสวัสดิ์ค่ะ อาหารเช้าจากทางโรงแรมนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงครึ่ง เรากำลังเดินทางกลับไปที่ Harper Ferry ต่อจากคลิปที่แล้วอะค่ะ ที่อ้อยกับทอสเราตกลงกันว่า เราจะไป hiking ในวันรุ่งขึ้นนะคะ เพื่อเดินไปชมวิวเมือง Harper Ferry บนยอดเขา ดูจากที่รีวิวมันสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแต่เช้าเลย และเราก็สามารถจอดรถที่สถานีรถไฟ โดยใช้ใบเสร็จที่เราจ่ายไปเมื่อวานนี้ได้นะคะ ก็แค่วางใบเสร็จบนหน้ารถค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะเดินมาตรวจเองค่ะ ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้าพอดี อากาศกำลังดีเลย พูดตามตรงว่า อ้อยไม่ได้ศึกษาเส้นทางในการเดิน hiking ในทริปนี้ ยกให้เป็นหน้าที่ของทอสค่ะ ผู้หญิงที่เดินนำหน้านั่นก็ hiking เหมือนกันนะคะ ระยะทางประมาณ 4.6 ไมล์ค่ะ เส้นทางไปกลับนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง จากที่อ่านรีวิว ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ความโหดของเส้นทางนี้คือการเดินขึ้นเนินที่มีความสูงมากกว่า 1,600 ฟุตค่ะ จุดหมายของเราก็อยู่บนยอดเขา และระหว่างทางซ้ายมือที่เพื่อนๆกำลังเห็น นั่นก็คือหนึ่งสมรภูมิในการรบ สงครามกลางเมืองค่ะ
Very early morning.
Hot coffee, 7 a.m.
Yeah, 7 a.m. for holiday. Oh, we don't know that yesterday, but we not walk. When we walk, it's a nice view.
Well, it's nice now, but it might not have been nice at 110 degrees.
Yeah, the yesterday is so hot.
Hiking ของเราในวันนี้นอกจากที่เรานะคะจะได้ชมความงามของธรรมชาติ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามกลางเมืองด้วยนะคะ เพราะจุดนี้เป็นสมรภูมิรบและจุดกำเนิดของสงครามกลางเมืองค่ะ จุดตรงนี้เรียกว่า The Point นะคะ คือจุดที่แม่น้ำโปตาแมกและแม่น้ำเชนาโดมาบรรจบกัน ช่วงสงครามกลางเมือง จุดนี้เคยเป็นศูนย์กลางธุรกิจที่พลุกพล่านมาก มีทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้า และธุรกิจอื่นๆมากมาย คลิปที่แล้วที่อ้อยบอกว่ามันคือจุดบรรจบของพรมแดน3รัฐ นั่นก็คือ รัฐแมริแลนด์ รัฐเวอร์จิเนีย และรัฐ WestVirginia จ้า
ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วนะ เริ่มจุดสตาร์ท
เราจะต้องเดินข้ามสะพานทางรถไฟตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยลงบันไดวนค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย หลังจากนั้นเราก็จะเจอป้าย Maryland Heights Trail ค่ะ อันนี้คือข้อมูลที่ค้นหามานะคะ และทางรถไฟสายนี้ชื่อว่า B&O Baltimore and Ohio ค่ะ สร้างข้ามแม่น้ำโพโตแมกในปี 1839 แต่ถูกทำลายโดยกองทหารสัมพันธมิตรได้ระเบิดสะพานในช่วงสงครามกลางเมือง ปีคริสต์ศักราช 1861 และหลังจากนั้นก็สร้างขึ้นใหม่พร้อมกับสร้างอุโมงค์รถไฟในปี 1894 เราก็จะเห็นซากปรักหักพังของสะพานรถไฟเก่าบอลติมอร์และโอไฮโอบางส่วนที่ยังพอหลงเหลืออยู่นะคะ
Let's go. Papa, the right hand side.
Yeah, cool. So at one time, this is Lock 33.
Okay.
So at one time, the water came through here, okay? And they would put a boat in here and rise the boat up and then let it through.
Wow.
So at one time, this was all water that went through here.
ทอดอธิบายให้ฟังว่าล่องหินที่เห็นตรงนี้นะคะ มันก็คือคลองค่ะ เป็นทางน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำโปโตแมก อดีตแถวนี้ก็จะคึกคักมาก มีทั้งเรือนาวิกโยธิน และเรือขนส่งสินค้าทางเกษตรจากฟาร์มสู่ตลาด แล่นเข้าออกมากมาย ตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นประตูน้ำด้วยนะคะ ที่ใช้เปิดและปิด บ้านร้างที่สร้างจากหินหลังนี้ สร้างในช่วงฤดูหนาวในปี 1840 สร้างเสร็จก่อนฤดูใบไม้ผลิในปี 1841 และเจ้าของคนแรกชื่อเจมส์เอ็กลินค่ะ จากนั้นเขาก็ขายบ้านหลังนี้ต่อเปลี่ยนมือมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ตกมาเป็นของ National Park ในปี 1963 ชั้นล่างเคยเปิดเป็นบาร์ค่ะ ส่วนชั้นบนเป็นที่พักของเจ้าของบ้าน ตัวบ้านสร้างจากหินนะคะ ก็เป็นหินที่ระเบิดจากภูเขาด้านหลังบ้านนั่นแหละค่ะ ส่วนตัวพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ จนปี 1889 เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งรุนแรง เลยทำให้สิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้กับคลองเสียหาย รวมทั้งบ้านหินหลังนี้ด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาปี 1960 ถูกไฟไหม้อีกค่ะ จึงสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างภายในของบ้าน จนดูลักษณะเหมือนใกล้จะพังทลายลงมาแล้วนะคะ พื้นบ้านก็หายไป หลังคาก็หายไป เหลือให้เห็นแค่เพียงตัวบ้านหินแบบนี้ละค่ะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์
Is right that?
Yep.
โอ้
Wow, you see all the people?
Yeah, I show you ไง You see behind. เอาละครับ สตาร์ทแล้วนะครับ โอ้โห babe
Yeah, I told you it was a hard hike.
โอ้โห มันเนเป็นเนินเลย
I'll put it in my pocket. Yeah, I can't. I need you to put it in the backpack.
โอ้ย เราเดินขึ้นไปเราก็จะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้
ความท้าทายก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่านี่นะเส้นทางแค่เริ่มต้น มันชันชัน อ่านในรีวิวค่ะ ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันจะชันขึ้นเรื่อยๆ ระดับความลาดเอียงสูงสุดคือ 12% ของเส้นทางทั้งหมด และ Maryland High เป็นภูเขาที่สูงที่สุด ที่สามารถมองเห็น Lower Town Harper Ferry ค่ะ และด้านทิศใต้นะคะ ก็จะเป็นหน้าผาแนวตั้งสูงประมาณ 300 ฟุตค่ะ
Oh, it looks like it levels out up here.
โอ้ย เดินขึ้นเนินตลอดทางเลย Are you hungry? You have a apple.
Energy.
Energy. Babe.
Look right here. Come around here. There's one right here.
He's young, see his spots? So the other one's the mom. You know, that's what I'm trying to figure out.
<laughs>
I'm not the guy to ask.
But I saw the people they walk this way.
<laughs>
เริ่มจะหลงละ
หลังจากที่ดูแผนที่นะคะ สับสนนิดหน่อยดูเหมือนจะหลงทาง แต่จริงๆแล้วเราก็มาเจอจุดสนใจแห่งแรกค่ะ ตรงจุดนี้อดีตมันเป็นป้อมปราการแห่งแรกของสหภาพกองเสริมกำลัง บนมาริแลนด์ไฮค่ะ สร้างเมื่อปี 1862 มีทั้งกองทหารเรือและนาวิกโยธิน ประมาณ 309 นายประจำการที่นี่ เมือง Harpers Ferry นะคะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างยากในการป้องกัน เนื่องจากทำเลที่ตั้งถูกล้อมรอบด้วยพื้นที่สูงกว่าเกือบทุกด้าน ก็เหมือนกับว่าอยู่ในหุบเขาอะค่ะ ทหารตั้งแคมป์อาศัยและทำงานในที่นี้นานกว่า 3 ปีเลยนะคะ มาริแลนด์ไฮคือสมรภูมิรบครั้งแรก ระหว่างสหภาพและกองกำลังสัมพันธมิตรในสงครามกลางเมืองค่ะ เป็นถนนทหารสายเก่า ทหารใช้เส้นทางนี้เพื่อปีนขึ้นไปบนที่ราบสูง เพื่อเสริมกำลัง และประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นก็เคยปีนขึ้นมาบนนี้นะคะ เพื่อตรวจสอบกองทัพทหารค่ะ
Hi, baby.
Hi, Papa.
เราเดินมาได้ประมาณ 1 ไมล์แล้วนะคะ หรือประมาณ 1.6 กิโลเมตรค่ะ เราจะเจอทางแยก มีป้ายบอกทางว่าเราจะไปทาง Stonefort Trail เส้นทางเดินที่ยาวกว่า และก็ชันกว่า ยากกว่าด้วยค่ะ หรือจะไปเส้นทาง Overlook Trail ซึ่งระยะทางจะสั้นกว่าประมาณ 2 ไมล์ ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหน ในที่สุดมันก็จะวนแล้วก็เชื่อมต่อมายังจุดชมวิวเหมือนกัน อ้อยกับทอสเราเลือกเส้นทาง Overlook Trail ค่ะ เพราะเป้าหมายของเราในวันนี้คือมาเพื่อจุดชมวิวมากกว่าที่จะมา hiking
Yeah, yeah.
และเรายังจะต้องเจอทางแยกอีก2ทางนะคะ เราจะต้องเดินชิดขวาเข้าไว้ ตลอดทางที่เราสองคนเดินไม่เจอนักท่องเที่ยวมากนักค่ะ
Is that where we are? Can you see that?
Yep, that place.
That's number 1.
You see the sign on the tree.
Yeah, there's an arrow. Let's see what it says. No entry. Overlook.
Overlook.
Wow. It's nice we're going down, but when we come back, we got to go up before we come down.
Good and bad, right?
Yeah.
Halfway is good.
Yeah.
และตอนนี้เริ่มเดินลงเนินไปยังจุดชมวิว เส้นทางค่อนข้างชันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
Morning.
Good morning. แล้วพอเราเดินมาปุ๊บ เราก็เจอสัญลักษณ์สีแดง What is the meaning นะ that red tag เนี่ย
This tells you what trail you're on. This is the red trail.
Oh, when they have a lot the trail, right?
So, yeah.
ก็สัญลักษณ์สีแดงนี้จะบอกเรานะคะว่าเราเดินเส้นทาง the red trail เพราะว่าที่นี่จะมีสองเส้นทาง จะแบบเป็น trail ที่เขาใช้ชื่อว่า red trail แล้วก็ green trail green trail เราก็ดู ตามนี้
Watch your step. Watch your step.
ถ้าว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ ในคอมเมนต์เขาบอกว่า trail ที่นี่นะคะจะเดินยาก แต่ถ้าพอไปถึงตรงจุดชมวิวแล้ว สวยงามมาก เราก็จะได้เห็นตัวเมือง Harpers Ferry นะคะ ตรงนี้จะบอกว่าทางมันลาดชันมาก
Man, you talk about going uphill, then going downhill.
ตอนนี้กำลังเดินลงเขานะคะ เราจะเห็นคนเดินอยู่ตรงนู้น เสื้อสีส้มๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเห็นไหม นั่นๆๆตอนแรกเขาเดินตามเรา แต่ตอนนี้เราเดินตามเขาแล้วค่ะ โอ้ย
Watch your step on the rock.
ต้องคอยเกาะดีๆอ่ะ
I think that was just, we could have went that way. This is a shortcut.
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเราน่าจะต้องเดินไปทางซ้ายค่ะ มันจะไม่อันตราย แต่ตรงนี้เหมือนมันเป็นเส้นทางลัด จริงแล้วมันไม่ได้ทำไว้ให้เดินนะเนี่ย
สภาพเส้นทางก็จะเป็นทางลูกรัง สลับทางเดินที่มีหินก้อนใหญ่วางสลับไปมา บางระยะทางที่เดินก็เดินบนหินแล้วก็ท่อนไม้ ที่ถูกวางเป็นขั้นบันได โดยออกแบบจากธรรมชาติ เส้นทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางลาดชัน ไต่ระดับความชันไปเรื่อยๆ
โห
อ้อยรู้สึกกล้ามเนื้อขาได้ทำงานเลยค่ะเจ็บแปรบๆ
บอกเลยเส้นทางฮาฤโหดมาก
มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า บั่นทอนจิตใจทุกก้าวในการเดินขึ้นเนิน บีบคั้นสุดๆเลยค่ะ ทอดเดินนำหน้าตลอดการเดิน สายตาที่ทอดมองออกไปไม่เห็นจุดชมวิวสักที ทอดหันมาถามว่าเป็นไงบ้าง เออก็ตอบไปว่าฉันเหนื่อยแล้วก็ท้อแล้ว ทอดเล่าให้ฟังทีหลังว่า พอได้ยินคำตอบแบบนั้น บวกกับสภาพร่างกายสีหน้าของอ้อย ทำให้ทอดคิดในใจว่าน่าจะเดินไม่ถึงจุดชมวิวแน่ๆ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่ไงเรามาถึงแล้ว โชคดีด้วยวันนี้มานักท่องเที่ยวไม่เยอะ โอ้ยวิวสวยอะ ยิ่งถ้ามาเดือนหน้านะจะสวยมากกว่านี้เพราะว่าใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ใบไม้จะเปลี่ยนสีช่วงเดือนตุลาคม
เมื่อเราเดินมาถึงจุดสูงสุดนะคะ เราก็ได้รับรางวัลที่เราไม่ยอมแพ้ เราเห็นวิว Lower Town ที่สะกดสายตาอย่างน่าทึ่ง เห็นยอดแหลมของโบสถ์และอาคารเก่าในยุคสงครามกลางเมือง เห็นจุดบรรจบของแม่น้ำโปโตแมกและเชนันโดอา แอบหวังในใจเล็กๆนะคะ ว่าจะได้เห็นรถไฟวิ่งข้ามสะพานที่อยู่ด้านล่าง แต่แหมน่าเสียดายเราไม่โชคดีแบบนั้น ก้อนหินที่ถูกธรรมชาติจัดสรรวางซ้อนเรียงรายมีให้เห็นโดยรอบ ต้องพยายามหามุมถ่ายภาพดีๆนะคะ บนจุดชมวิวจะไม่มีรั้วกั้น ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆ เห็นนักท่องเที่ยวหลายคนพยายามจะไปยืนริมหน้าผาเพื่อให้ได้วิวใกล้ธรรมชาติมากที่สุด มันดูหวาดเสียวซะจริงๆจริงอย่างที่หลายๆคนพูดนะคะว่าความสุขมักจะอยู่กับเราช่วงเวลาสั้นๆ เพราะตอนนี้เราสองคนกำลังมุ่งหน้าเดินลงภูเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตลอดเส้นทาง hiking สังเกตไหมคะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเลยนะคะ เราจะต้องดูแลตัวเอง ไม่มีห้องน้ำให้บริการ ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ต้องอาศัยห้องน้ำธรรมชาติ ตามต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไม่มีจุดบริการน้ำดื่ม เราก็จะต้องนำน้ำดื่มติดตัวไปด้วยค่ะ ใครที่วางแผนจะมา hiking ที่นี่ ก็ควรจะเตรียมพร้อมให้ดีๆ แนะนำให้ออกเดินทางแต่เช้าๆ ตั้งแต่ไก่โห่เลยค่ะ ไก่โห่ปุ๊บ ออกสตาร์ทได้เลย อากาศมันจะได้ไม่ร้อน แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะไม่พลุกพล่านค่ะ ใช้เวลาชื่นชมกับทิวทัศน์ของธรรมชาติได้เต็มอิ่ม และที่สำคัญเราจะหามุมถ่ายรูปง่ายดีค่ะ และเราก็จะเดินกลับลงเขาด้วยเวลาที่ไม่สายเกินไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เที่ยวในช่วงวัยอายุที่เรากำลังมีแรงนะคะ เพราะอีก 10 ปีข้างหน้าอ้อยกับทอสเราก็คงไม่สามารถ hiking แบบนี้ได้แล้วค่ะ เหนื่อยจริงๆ แต่ว่าคุ้มค่า ทริปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่วงเวลาที่ดีที่อ้อยกับทอสเราวางแผนกันออกมาแต่เช้าเลย มาถึงนี่ก็ประมาณ 7 โมง ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าแล้วค่ะ ยังจะเห็นคนทยอยขึ้นมาเยอะมาก เราเดินลงเขาก็เดินขึ้น
Morning.
On the way back เวลาเดินกลับหมดสภาพ ความสุขมักจะอยู่กับเราได้ไม่นาน อันนี้คือความจริง โอ้ย โอ้ย Call the ambulance pick me up แล้ว
He did the hardest stuff at the beginning, halfway, because it doesn't get easy on this trail until the last bit of it. This is like straight down.
Yeah, straight down. Feel the same when we run in the park, and then I show you I cannot stop.
<laughs> Yeah.
I don't know how to stop. Kind of like have someone kick me ass,
Yeah.
and I keep pop, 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 pop downhill.